โหลฮัลโหลไม่เป็นค่ะคุณพ่อน้องเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เชิญไม่เหนื่อยเลย
โอ้ยดีดีเอาออกมาให้หมดเลยค่ะออกมาให้หมด
มันเหนื่อยตอนไหนรู้ไหม
มันเหนื่อยตอนไหน
เหนื่อยท่าเนี้ย
เออแต่เจ๊ชอบนะท่านั้นอะ
เราไม่ค่อยได้ฝึกฝนวิดพื้น
ค่ะ
เออเออ
เออสนุกสนานอะ
ขอบคุณขอบคุณพี่เท็กซัสครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนี้ด้วยนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอัน
เป็นเซอร์ไพรส์ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ
หายใจหายใจ
ตอนนี้หายใจอยู่
หายใจคอ ดื่มน้ำเนาะดื่มน้ำ
หายใจทางเหงือกแล้วเนาะ
เออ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 
พวกเรานะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราในวันนี้ครับผม
ค่ะ สงสารนางอ่ะ
ขอบคุณที่ช่วยกันพูดไม่ใช่
เออ
คือสำหรับทุกคนที่สนใจที่อยากจะเรียนเต้นเนี่ยก็เดี๋ยวไปลองลงข้อมูลไว้ตรงนี้ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราทำ research แล้วเดี๋ยวจะโทรกลับไปครับว่าจะมาลงเรียนได้ไปไหนบ้างครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องเพราะว่าห้องเรามีเยอะไงเราต้องแบ่งกัน
ใช่
เราต้องค่อยๆว่าเออเรียนกันตามมาซึ่งมีเรียนหลายอย่างมากฮิปฮอปค่ะ popping R&B street jazz house style นะคะ
เออ ครับ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
freestyle dance body weight training
อย่า
คุณมิ้นไม่ออกมาเหรอคะ
คุณมิ้นครับ
ออกมาด้วยสิคะอยู่ด้วยกันค่ะ
คุณมิ้นตะคริวกินครับ
แล้วก็มีโยคะนะคะ Creative Kids ต่างๆ แล้วก็มี acting
ใช่
voice จินตลีลาเดินแบบโหมากมาย
จินตลีลานี่คือ contemporary นั่นแหละครับ
อ๋อ ก็คือเป็นภาษาไทยจินตลีลา contem ใครสอนนะ
ใช่ ใช่แล้ว
contem
พี่จี้อ่ะฮัลโหล
พี่จีจี้ อ่ะฮัลโหลคุณจีจี้ออกมาค่ะ ออกมาค่ะ ขอให้เดินแบบตรงไปค่ะ ไม่วิ่งค่ะคุณจีจี้
อ่า
เอาสิ
เอาสิ
มีความแซ่บ
เอาสิ
เบอร์มาแล้ว เริ่มมา
นี่คือเบอร์แบบเบอร์เบาๆ
หายเหนื่อยหรือยังอ่ะ
หายแล้ว
หายแล้วแต่คือแบบ คือโชว์พิเศษมันยังไม่หมดนะ
อ่ะ
ใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
พร้อมไหมอ่ะ
โอเคพร้อม
พร้อมใช่ปะ
เมื่อกี้เป็นคลาสเต้นถูกไหมครับ
ใช่แล้ว
แล้วเมื่อกี้พี่จี้ก็โพสต์เราถือว่าฮัลโหลสวัสดีครับคุณนัท
เชิญค่ะเชิญค่ะ อ่ะ
ปรบมือครับผม
ปรบมือค่ะ
นัท The Comedian ครับ
มากันก็ปรบมือโอเค
จริงๆเรานัดพรุ่งนี้นะนัทเนาะเออไม่ใช่
อ่ะดีดีดีลองดู
อ่ะเราขอไมค์พิธีกรหน่อยแล้วกัน
ได้สิคะได้สิคะเชิญเหวยเหวยมาเลยค่ะ
เพราะต่อไปเราจะเป็นครูเหวยเหวยมาโชว์ร้องซึ่งถังเบียร์เป็นคอรัสให้แล้วกันเนาะ
ได้เลยค่ะ เหนื่อยแทน
วันนี้จะมาโชว์เพลงอะไร
Flashlight ค่ะ
ของ
Jessie J
ใครร้องเพลงนี้ได้บ้าง
ใครร้องได้ไหมคะไหนไม่ต้องแย่งกันร้องก็ได้
จริงๆจริงๆจริงๆอะร้องได้แต่แบบเฮ้ยเดี๋ยวพอร้องได้แม่งเอาไมค์ส่งมาเว้ย
เดี๋ยวมันเรียก เออเดี๋ยวเรียกขึ้นมาทำไง
เออนั่งเงียบๆเว้ย
นี่แหละข้างหน้านักร้องเต็มไปหมดเลย
เออ หงโยกเคยร้องกับเราเพลงนี้
จริงว่าของหยกมาโอเค
เหินฟ้าเหินฟ้าไม่เคยเนาะ <laughs> เอออ่ะมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา 6 7 and 8
When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know.
Tomorrow
When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes.
I thought the road is long, I look up to the sky. It's in the dark I found, it's up and I won't fly, and I sing along, I sing along and I sing along.
I got all I need when I got you and I.
I look around me and see the sweet light. Stuck in the dark, but you're my flashlight.
You're getting me through the night. Can't stop my heart when you're shining in my eyes.
Feel like in the sweet light. You're stuck in the dark, but you're my flashlight.
You're getting me through the night.
ขอบคุณครับ
เก่งมากลูกเก่งมากนี่ร้องสดๆ ไม่มีใดๆดนตรีโนเลยจ้ะ
เปิดไม่ทัน
เปิดอ๋อเหรอเอาไม่บอกจะได้ว่า
ล้อเล่นล้อเล่นครับผมขอบคุณเสียงปรบมือ
อันนี้คือ class voice
ใช่แล้ว
น่าสนใจมากต้องมาเรียนกันเยอะ
เออเฮ้ยประเด็นคือสอนสองคนด้วย
ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องไปอัดกันอยู่มุมนั้นนะคะ ออกมา
เขากลัวพิธีกรไง
หรอหรอออกมาออกมา
คือพิธีกรค่อนข้าง strong มาก เราเลยต้อง
ออกมาให้เห็น
เราเลยต้องหลบให้เขา
เห็นหน้าเห็นตากันชัดๆนะอ่ะเดี๋ยวจะตีโค้งให้ฉันก็กลัวกระโปรงคลุมหัวครูแป๊ะซาจังเลย
พี่แป๊ะครับคุณเป็นครูแล้วครับคุณลุกครับ
คุณต้องยืน
แหมนั่งเป็นแขกรับเชิญเลยครับผม
อย่าใช้
เนียน
ไปค่ะ
เนียนที่สุด
อย่ามาอย่างนี้ค่ะคุณแป๊ะเก่งมากอ่ะทิชชู่ค่ะลูกค่ะ
Thank you
เบอร์ใหญ่มากเลยนะคะ
กลัวแพ้ไง
เราก็เห็นกันไปบ้างแล้วว่ามีทั้งหลายคลาสที่มาโชว์ในวันนี้ก็จะมี voice ก็แซบ
ใช่
เต้นก็แซบ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยลงทะเบียนด้านหน้าได้เลย ลงทะเบียนด้านหน้าได้เลย
ก็ไปกรอก ข้อมูลครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนวิชาอะไรก็แล้วแต่
ถูกต้อง ใช่แล้ว
ลองไปกรอกข้อมูลหรือว่าไปปรึกษาก็ได้ว่าเฮ้ยอย่างเราเนี่ยเราควรจะเรียนอะไรก็จะมีเทรนเนอร์3คนคอยนั่งให้คำปรึกษาอยู่ครับมีใครบ้าง
ค่ะ <laughs>
หนูจูนไปลูก
จูนค่ะลูกเลยค่ะ
มีเหวยเหวยครับผมมีพี่ฟางหญิงฟางชายแล้วก็จะเป็นครูออมครับโอเปิลด้วยครับ
ครูอ้อม ไปพูดคุยปรึกษาได้เลย
อ่ะ
ว่าควรแบบอยากเรียนอะไรหรือว่าจะผ่านครูมิ้นว่าครูมิ้นอยากหุ่นดีทำยังไงกินอะไรดี
ถูกต้อง
ได้เลย
ก็
โนโนลองดู
ถามได้ครับ
ก็ได้ถามได้ห้ามโดนตัว นะคะ
ไม่นี่ครับมี ข้าวกล่องซิกแพคก็อยู่ข้างหน้าครับไปหยิบกินฟรีได้เลยครับ
ได้เลยค่ะถ้าชอบก็เขาน่าซื้อ
ชอบก็ ซื้อครับ
เขาน่าซื้ออันนี้ให้กินฟรี
มีเบอร์ติดต่อนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
สามารถซื้อได้
เดี๋ยวเราเชิญแบบพี่ๆน้องๆที่มาถ่ายรูปร่วมกันเลยดีไหม
อ่ะ โอ้โหจะมากองอะไรตรงนี้
เยอะมากเลยยังไงดีอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเองดีกว่า
งั้น เธอไปกันอ่ะไปถ่ายรูปกับพี่ๆแล้วเดี๋ยวกล้องอยู่ตรงนู้นไง พี่ก็จะฟาดมากันยังไงล่ะคะลูกคะ อยู่ตรงนี้ถูกแล้ว
ขอรบกวนศิลปินครับผม move มาข้างหน้าครับกับพี่ๆแฟนคลับด้วยครับ
มาอยู่ถ่ายรูปกันด้านหน้าเลยค่ะพี่ๆตากล้องจะได้ ลุกค่ะลุกค่ะแฮ่แฮ่แฮ่ทุกคนค่ะมาค่ะ ลุกเลยค่ะลุกเลยค่ะ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ตีโค้งได้เลยนะคะตีโค้งได้เลยค่ะ มีกล้องหยิบมาถ่ายกันได้เลยนะคะ ระวังค่ะระวังไฟช็อตนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เบียดเบียดกันไปค่ะ
กล้องพี่นนท์อยู่ไหนครับ ขอกล้องกลางด้วยครับ พี่นนท์ผมเอาลงเพจครับผม พี่นนท์ไปอยู่ตรงกลางครับ โอเค ขอกล้องเสื้อชมพูลายเนี่ยครับ
กล้องเสื้อชมพูค่ะอยู่กลางค่ะ
โอเคพร้อม ละเริงหนึ่งสองสาม
ระเริงค่ะ
อีกรูป อีกรูป
ถ่ายกันได้เลยค่ะ
โอเคกล้องอื่นเลยครับ bye bye ใส่กล้องครับ ภาพขยับครับผม เย้
ภาพขยับภาพเคลื่อนไหวลูก เออ ไม่เงียบก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ แม่เงียบจะตกใจเลยนะคะ ถ่ายกันให้พอค่ะเอาจุใจเลยค่ะ เอาอีกค่ะเอาอีกค่ะ
หนึ่งสองสามกล้องแดงครับเย้กล้องยกมือครับเย้ นะคะหนึ่งสองสามโอเคครับ เย้
ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อด้านหน้าได้เลยนะคะ
อย่าลืมลงทะเบียนรับ gift voucher เรียนฟรี 13 วิชาด้วยนะคะ
รับ gift voucher ด้านหน้านะคะ 13 วิชาเลยเลือกกันมาเลยค่ะ
โอเค ต่อไปเป็นอะไรครับผมพิธีกร
ต่อไปนะคะก็ถ่ายรูปอยู่ค่ะ ยังถ่ายรูปอยู่ค่ะ ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ ถ่ายกันใครอยากอะไรสัมภาษณ์อะไรตาอะไรถ่ายดงถ่ายเดี่ยวได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลย ที่เบอร์ 095 นะคะ 519 2456 ถ้าฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าเนาะแล้วก็ที่ Line ID นะคะ tb_dance_studio01 ค่ะ แล้วก็ IG Facebook นะคะ VRTBDS นั่นเองนะคะ เข้าไปติดตามคุณครูแล้วก็นักเรียนหลาย ๆ ท่านนะคะ สนุกสนานแน่นอนสนใจก็มาสมัครกันได้เลย วันนี้นี่ลงทะเบียนฟรีใช่ไหมคะเนี่ย
พี่นนท์ถ่ายให้หน่อย
เซลฟี่ค่ะ ไม่ฟรีค่ะเสื้อชมพูถ่ายค่ะ
กล้องคุณนัท
ส่งเสียงได้เนาะ
หนึ่งสองสามเฮ้ หน้าดำไมก็ใช้แอปปรับให้ด้วยนะครับ ถ่ายได้ไหมครับคุณพี่นนท์
ใครถ่ายไม่ได้บอกได้นะคะ
เตรียม โอ้โห
รัวดีๆเลยค่ะ
คุณนัทครับผม โอเคเรียบอุ๊ย
เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อย ขอบพระคุณทุกคนค่ะ ขอฝาก TB Dance Studio ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ